กระสังไม่ได้เป็นวัชพืช แต่เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ กระสังมีลักษณะอย่างไร กระสังเป็นไม้ล้มลุกลำต้นใสและใบอวบ ใบเดี่ยวรูปหัวใจสีเขียว มีรสเผ็ดหอม มีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งสารทั้งสองมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ผักกระสังกินได้ไหม กินได้ กินเป็นผักสด หรือลวกกินกับน้ำพริก กินเป็นสลัด หรือยำกินก็ได้ เป็นต้นค่ะ ใช้ผักกระสังเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ช่วยลดสิว น้ำคั้นจากใบสด ใช้ทาลดสิว ทำให้สิวยุบเร็วขึ้น กระสังแบบสดทั้งต้นรวมรากจำนวนตามต้องการ ต้มกับน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรจนเดือดแล้วยกลง พอเริ่มอุ่นๆ เอาน้ำต้มที่ได้ล้างหน้า จะช่วยทำให้สิวที่เป็นใหม่ๆ หรือเป็นมานานแล้วค่อยๆจางหายไป สามารถต้มล้างหน้าได้เรื่อยๆ ไม่มีอันตราย วิธีนี้นิยมใช้กันมาแต่โบราณนะคะ ข้อควรระวัง การแอบอ้างสรรพคุณของผักกระสัง ช่วยรักษามะเร็งเต้านมเป็นข้อมูลเท็จ ไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาโรคเริม ตามัว ตาต้อ และฝ้าค่ะ เนื่องยังไม่พบรายงานการเกิดพิษ และความเป็นพิษจากการกินผักกระสัง จึงไม่ควรกินติดต่อกันในปริมาณมาก และติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ แต่ผู้ที่แพ้พืชที่มีกลิ่นฉุนประเภท มัสตาร์ด พืชที่เป็นเครื่องเทศทั้งหลาย ไม่ควรกินนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอท คอม ขอขอบคุณค่ะ